ครับ เอส เค ครับ ครับที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องทำโอโซนแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูแต่ละตัวนะครับว่า ทำงานอะไรยังไงนะครับสำหรับตัวแรกเลยตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะของ ceramic plate นะครับ ตัวนี้นี่จะใช้เฉพาะพ่นออกมาในอากาศเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวกล้องซูมมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านดูดอากาศเข้าไปนะครับ แล้วก็ ทางฝั่งนี้ก็จะมีเป็น ceramic plate นะครับ ก็คือ จะมีแรงดันไฟฟ้า สูงนะครับ อยู่ระดับสูงประมาณสัก สี่พัน โวลต์นะครับ กระโดดข้ามนะครับ แล้วก็อากาศที่ไหลผ่านก็จะแตกตัวออกมากลายเป็นโอโซนนะครับ อันนี้นี่ให้กำลังการผลิตถึง หมื่นมิลลิกรัมต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ ออกมาแรงนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับการอบฆ่าเชื้อในห้องนะครับ ในบ้านในรถยนต์นะครับ จะใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับ ประหยัดเวลานะครับ แต่ถ้าจะใช้ ล้างผักผลไม้อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เจ้าตัวนี้ไม่มีจุกต่อหรือไม่มีที่ต่อสายยางนะครับ ไม่เหมือนกับเจ้าตัวพวกนี้นะครับ เขาจะมีจุกต่อสายยางให้นะครับ มีโอโซน outlet ออกมาทางนี้นะครับ อันนี้ก็จะพ่นออกมาปกตินะครับ แล้วก็มีสายยางเอาไว้ต่อ แล้วก็จุ่มเข้าไปในน้ำล้างผัก ผลไม้อะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็คือใช้เกี่ยวกับทำให้ น้ำเสียกลายเป็นน้ำดีได้นะครับทรีทเมนต์พวกนั้นได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยจะใช้สำหรับอากาศอย่างเดียวนะครับ ปัจจุบันเนี้ยจุดประสงค์เราก็คือเพื่อพ่น นะครับ อบฆ่าเชื้อในห้องนะครับ อย่างสมมุติว่าห้องขนาดประมาณสักสี่คูณสี่นะครับ หรือ สิบหก ตารางเมตรนะครับ ถ้าใช้ตัวนี้นี่ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ ข้อสังเกตก็คือว่าถ้าเกิดโอโซนปล่อยออกมาเนี่ย ถ้าเราได้กลิ่นสัมผัสกลิ่นนิดนึงเนี่ยก็คือโอโซน ออกมาประมาณสัก ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเริ่มได้กลิ่นแล้วก็ทำให้อากาศสดชื่นนะครับ แต่ถ้าต้องการที่จะฆ่าเชื้อนะครับ ก็ต้องให้โอโซนอยู่ในระดับประมาณ สองจุดห้า พี พี เอ็ม ขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงนะครับ เราจะรู้ได้ด้วยตัวเครื่องมือวัดตัวหนึ่งนะครับ แต่ทุกท่านอาจจะไม่มีตัวเครื่องมือวัดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ราคา ก็ค่อนข้างสูงนะครับ วิธีการก็คือปล่อยออกมาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีแล้วลองเข้าไปสัมผัสหรือไปดมนะครับ ถ้ามีลักษณะกลิ่นคล้ายๆน้ำส้มสายชูนะครับ ออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ อันนั้นคือมีความระดับความเข้มข้นเนี่ยที่สามารถฆ่าเชื้อในในห้องได้แล้วในอากาศได้แล้วนะครับ ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับโอโซนก็จะสะสมอยู่ในห้องนะครับเพราะว่าอัตราการปล่อยโอโซนเนี่ยเขากำหนดมาเป็น หมื่น มิลลิกรัมต่อชั่วโมงนะครับเขามีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับออกมาหมื่นนะครับหมื่นมิลลิกรัมต่อชั่วโมงนะครับถ้าเวลาครึ่งชั่วโมงเขาก็สะสมได้ไม่ถึงนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันต้องมีเวลา เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูแล้วลองวัดค่าให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นตัวตั้งเวลานะครับ ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็คือสองชั่วโมงนะครับ ตัวนาฬิกาก็จะ หมุนกลับเองโดยอัตโนมัติตามที่เราตั้งไว้นะครับ นะครับค่าโอโซนก็จะขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ค่อนข้างจะเร็วนะครับ เพราะว่าเป่าออกมาตรงๆเลยนะครับปริมาณอากาศเนี่ยไหลมาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับคาร์แคร์หรือในบ้านก็ตามนะครับ โอเคนะครับ สำหรับตัวถัดมาตัวนี้เป็นขนาดกำลังผลิต ห้าพัน มิลลิกรัมต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้ หมื่น นะครับ ตัวเล็กกลายเป็นว่าได้เยอะกว่านะครับเพราะว่าใช้เทคโนโลยีของ ceramic plate นั่นเองนะครับแต่ตัวใหญ่ตัวนี้เขาเป็นหลอดโอโซนนะครับ ก็จะ ผลิตโอโซนในปริมาณที่ น้อยหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับขนาดของตัวเขานะครับตัวนี้ ห้าพัน มิลลิกรัมนะครับ ก็ถือว่าเข้มข้นใช้ได้นะครับในในระดับที่โอเคนะครับตัวนี้ก็จะใช้กับอากาศได้ด้วยอขออภัยฮะใช้กับน้ำได้ด้วยนะครับ เป่ามาค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้ ค่าโอโซนก็ค่อนข้าง แรงนะครับอันนี้เรามาจ่อพุ่งมาตรงๆก็จะเข้ามาตัวในตัวเครื่องมือวัดทันทีนะครับ ตัวเมื่อกี้เนี่ยอาจจะดูช้าเพราะว่าลมโอโซนเนี่ยกระจายออกไปนะครับ ก็ค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้ นะครับ นะครับ การการสังเกตโอโซนนะครับถ้าไม่มีเครื่องมือวัดก็ใช้วิธี ให้สัมผัสมือแล้วก็มาดมเอาก็ได้นะครับ โอโซนนะครับไม่ได้เป็นการพิษอันตรายและแรงอะไรนะครับ ยาฉีดยุงมีอันตรายกว่านะครับ โอเคถัดมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ในลักษณะของตัวทรงสูงตัวนี้ ตัวปั๊มเขาจะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ แต่ว่ากำลังการผลิตเนี่ยเท่ากับตัวนี้นะครับ ห้าพัน มิลลิกรัมนะครับ ตัวนู้น หมื่น นะครับตัวเล็กแต่ว่าให้กำลังที่เยอะกว่าเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีคนละแบบกันตัวนี้ก็คือปรับค่าความเข้มข้นของโอโซนได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราเปิดให้ดูนะครับต้องเปิดแอร์ปั๊มด้วยนะครับแล้วก็ปรับความเข้มข้นนะครับ ถ้าเราปรับไปที่ศูนย์ก็จะไม่มีโอโซนออกนะครับ ไม่มีโอโซนออกนะครับ เราต้องปรับ ไปให้สุดเลยก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยหรือเก้าสิบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เป็น timer นะครับ ไว้ตั้งเวลาได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มีโอโซนออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ปั๊มลม ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ขึ้นเร็วมากเลยนะครับ พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ รูปทรงก็อาจจะ ถูกใจบางคนนะครับ เพราะว่าใส่สามารถใส่ล้อได้ด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับงานบริการ อบ โอโซนในรถยนต์ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งครับ นี้เป็นตัวใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ น้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าข้อเสียเขานิดนึง เขาไม่มีที่หิ้วให้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะติดตั้งให้นะครับ เป็นหูหิ้วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีนี่ต้องใส่จะลำบากนะครับ โอเค ตัวนี้มี พัดลมดูดเข้า นะครับ ระบายอากาศนะครับ เพราะว่าเครื่องทำโอโซนเนี่ยจะค่อนข้างร้อนนะครับ วงจรไฟฟ้าอะไรต่างๆ แล้วก็หลอดโอโซนจะร้อนนะครับ ยิ่งถ้าเราระบายอากาศไม่ดีนะครับ อัตราการผลิตโอโซนจะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นขนาด สิบห้า กรัมหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมต่อชั่วโมงนะครับ อัตราการไหลของโอโซนอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ห้าสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คงจะเปิดนานไม่ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ทำงานแล้วแต่ว่าโอโซนเราปรับมาที่ศูนย์นะครับ ไม่น่าจะมีกลิ่นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ขนาดเราปรับไปที่ศูนย์นะครับ ยังมีออกมาเลยนะครับ มีออกมาบ้างนะครับ เดี๋ยวลองปรับนะครับ ขึ้นมาประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ ขึ้นมาเร็วมากนะครับ ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ลมเนี่ยแรงมากนะครับ แรงมากนะครับ อันนี้ เหมาะมากนะครับสำหรับการอบรม เออขอไปนะ อบฆ่าเชื้อ ในบ้านในรถยนต์นะครับ เพราะตัวนี้ให้กำลังการผลิตค่อนข้างสูง ทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับเปิดนานมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าจะอบโอโซนในห้องเพื่อฆ่าเชื้อนะครับก็ คงต้องใช้เครื่องที่มีขนาด ห้า กรัมหรือ ห้าพัน มิลลิกรัมขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ได้ตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่นะครับเหมาะสำหรับงานบริการต่างๆนะครับไม่เหมาะที่จะใช้ในบ้านนะครับส่วนสองตัวนี้ก็น่าจะเหมาะที่จะใช้ในบ้านได้นะครับ โอเคครับ เอส เค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ